สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูเกิ้ลในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ค่ะ และหนังสือนะคะที่เราจะใช้เรียนในบทเรียนนี้นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้เลยค่ะหนังสือคณิตศาสตร์ของระดับชั้นป .2 นะคะในเล่มนี้เราจะใช้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1/1นะคะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะใช้เรียนจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามชม
เดี๋ยวนักเรียนนะคะมาดูในหน้า 24 นะคะ แล้วก็สำหรับในหน้าที่ 22 และ 23 นะคะ คุณครูขออนุญาตนะคะ ข้ามไปเลย ให้นักเรียนมาดูหน้าที่ 24 นะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เพราะว่าในหน้า 24 เดี๋ยวถ้าเกิดว่านักเรียนฟังคุณครูอธิบายนะคะ นักเรียนก็จะเข้าใจนะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ในหน้าที่ 24 นะคะ จะไม่มีแบบฝึกหัด แต่ว่าจะเป็นการอธิบายนะคะ จะเป็นการ ถามตอบนะคะ ข้อ 4 เรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้ เขากำหนดจำนวนมาให้นักเรียนคือ 510 501 497 499 509เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก จากน้อย อย่างที่คุณครูได้บอกไปให้นักเรียนไปดูที่หลักร้อยก่อน จำนวนให้นักเรียนไปดูหลักที่มี หลักที่มากที่สุดนะคะ ก็คือหลักร้อยก็คือ 5 5 4 4 5 เปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ระหว่าง 5 5 4 4 4 อะไรที่มีค่าน้อยกว่า นักเรียนจะพบว่ามี 2 ตัวก็คือ 4 กับ 4 ใช่ไหมคะ4 กับ 4ถ้าตัวเลขในหลักร้อยที่เราเปรียบเทียบเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน นักเรียนไปเปรียบเทียบในหลักต่อไปก็คือหลัก 10 ค่ะ ระหว่าง 9 กับ 9มีค่าเท่ากันอีกแล้ว ถูกต้องไหมคะ 9 กับ 9 มีค่าเท่ากันอีกแล้ว ถ้ามีค่าเท่ากันแบบนี้ นักเรียนไปเปรียบเทียบในหลักหน่วยนะคะ 7 กับ 9 อันไหนน้อยกว่าคะ ระหว่าง 7 กับ 9 7 น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจำนวน497 จะต้องน้อยกว่า 499 อยู่แล้ว ถูกไหมคะ เขาก็นำมาเขียนเป็นจำนวนแรก เห็นไหมคะ จากน้อย ต่อไปก็นำตัวนี้มาเลย เพราะมันไม่มีอีกแล้ว 400 ใช่ไหมคะ ก็นำมาเขียนเลย จากนั้น2 ตรงนี้นะคะ ตัดทิ้งออกไปนะคะ ทีนี้มาดู 500 5 5 แล้วก็ 5มันมี 5 อยู่ 3 จำนวน ถูกต้องไหมคะ นักเรียนก็มาดูนะคะ ถ้ามันจำนวนที่มันเหมือนกันอยู่แบบนี้ นักเรียนมาดูที่หลักต่อไปก็คือหลัก 10 คือ 1 0 แล้วก็ 0อะไรที่น้อยกว่าคะ จะพบว่ามี 0 กับ 0 0 กับ 0 มันเท่ากัน นักเรียนก็ไปเปรียบเทียบในหลักต่อไปก็คือ 1 กับ 9 นะคะ 1 มีค่าน้อยกว่า 9 ก็นำ1 501 มาเขียนนะคะ ก็ตามด้วย 509 เห็นไหมคะ แล้วก็เป็น 510 นะคะ ต่อไปเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ อันนี้ก็สลับกันเลยนะคะ ย้ายจากหลังนะคะมาไว้หน้า นะคะ ย้ายจากหลังมาไว้หน้า ตัวรองนะคะ ตัวนี้ตรงนี้มานะคะ ใช้วิธีการเหมือนกัน เพียงแต่นักเรียนต้องแม่นในเรื่องของมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการคิด เหมือนกันเลยนะคะ หลักการคิดเหมือนกันก็คือดูไปทีละหลักนะคะ ไปทีละหลักแล้วก็ทีละตัวนะคะ แบบนี้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแต่ว่ามันจะแตกต่างกันในเรื่องของจำนวนนะคะคุณครูไม่ได้อธิบายนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตไปแบบฝึกหัดในหน้าที่ 25 กันเลยค่ะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดในหน้า 25 นะคะ มาดูด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าด้านบนเป็นการอธิบายนะคะ กิจกรรมพิเศษแต่ว่าเราไม่ต้องทำนะคะ เรามาทำกิจกรรมด้านล่างกันเลย เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ ข้อ 1 เขากำหนดให้ 838 785 790 นะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปนักเรียนไปดูที่หลักร้อยก่อนเลย 8 7 แล้วก็ 7 นักเรียนจะพบว่ามี 7 2 จำนวนก็คือ 7 กับ 7 นะคะ ซึ่ง 7 กับ 7 มันเหมือนกันหรือเท่ากัน นักเรียนเปรียบเทียบไม่ได้ นักเรียนก็ไปดูที่หลักต่อไปก็คือหลัก 10 8 กับ 9 อันไหนที่น้อยกว่าคะระหว่าง 8 กับ 9 อะไรน้อยกว่าลูก 8 เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะคะ ไม่ต้องดูที่หลักต่อไปแล้วนะลูก ถ้าเราได้จำนวนที่มีค่าน้อยแล้ว เรากาทิ้งค่ะ แล้วเรานำจำนวนที่เราได้มาเขียนค่ะ 785ต่อไปเปรียบเทียบต่อระหว่าง 838 กับ 790 แน่นอนค่ะ 7 ในหลักร้อยมีค่าน้อยกว่า จึงนำมาเขียนเป็นจำนวนที่ 2 ค่ะ ต่อไปจำนวนที่มีค่ามากก็คือ 838 นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปยังคงเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดอยู่นะคะ เพราะด้านล่างเขาเขียนว่าน้อยที่สุดเห็นไหมคะ แต่เขาจะกำหนดจำนวนมาให้นักเรียน 4 จำนวนก็คือ 329 392 339 และ 402 อย่างที่คุณครูได้บอกไปนะคะ นักเรียนดูที่หลัก ที่มากที่สุดก็คือหลักร้อยก็คือ3 3 2 4นะคะอะไรที่น้อยที่สุดคะ ตัวเลข2ใช่ไหมคะ2 3 2 3 3 2 4 2มีค่าน้อยที่สุดนักเรียนก็นำ2นะคะ239นะคะมาเขียนเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดจากนั้นเหลือ339 329 392และ402นะคะ เปรียบเทียบกันต่อ3 3 4มี3ที่ น้อยใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเลข3กับ3ในหลักร้อยมีค่าเท่ากันนักเรียนไปเปรียบเทียบในหลัก10ค่ะระหว่าง2กับ9อันไหนมีค่าน้อยกว่าคะ จำนวนนี้มีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ2มีค่าน้อยกว่าก็นำ329นะคะมาเขียนเป็นจำนวนแรกแล้วก็ตามด้วย392และจำนวนที่มากที่สุดของเราในวันนี้ ตรงนี้ก็คือ402นะคะ แบบนี้เนาะต่อไปค่ะมาดูด้านล่างนะคะด้านล่างเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ คราวนี้จากมากแล้วนะคะจากมากไปน้อยค่ะนักเรียน ข้อ1 367 515 509ดูจำนวนในหลักร้อยก่อนค่ะ3 5แล้วก็5จะพบว่ามี5นะคะเท่ากัน2จำนวนนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูที่หลักต่อไปก็คือ1กับ0นักเรียนจะเห็นความต่างแล้วใช่ไหมคะว่า1มีค่ามากกว่า0เพราะฉะนั้น จำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะก็คือ515ก็นำมาเขียนค่ะนะคะต่อไปนะคะระหว่าง300กับ500อันไหนมีค่ามากกว่าคะระหว่าง3กับ5แน่นอนค่ะว่า509นะคะมีค่ามากกว่าก็นำมาเขียนแล้วก็ตามด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ367นั่นเองนะคะต่อไป ข้อที่2ค่ะข้อที่2ยังคงหาค่ามากที่สุดอยู่นะคะระหว่าง878 798 879และ789หาค่ามากที่สุดค่ะมากที่สุดระหว่างดูที่หลักร้อยนะคะ8 7 8 7จะพบว่ามี8อยู่2จำนวนใช่ไหมคะที่มันเหมือนกันตัดสินใจไม่ได้นักเรียนไปดูที่หลัก10ระหว่าง7กับ7ยังตัดสินใจไม่ได้เนื่องจากว่า7กับ7มันมีค่าเท่ากันก็ไปตัดสินใจในหลักหน่วยค่ะระหว่าง8กับ9อันไหนมีค่ามากกว่าคะ อันไหนมีค่ามากกว่าระหว่าง 8 กับ 9 ในหลักหน่วย แน่นอนค่ะว่า 9 มีค่ามากกว่าก็นำมาเขียนค่ะ 879 แล้วก็ตามด้วย 878 นะคะ ทีนี้ ได้ 2 จำนวนแล้วต่อไปค่ะ 7 ระหว่าง 798 กับ 789 7 กับ 7 มีค่าเท่ากัน ตัดสินใจไม่ได้ ไปดูที่หลักต่อไปก็คือ 9 กับ 8 ค่ะ ระหว่าง 9 กับ 8 อันไหนมีค่ามากกว่าลูก 9 มีค่ามากกว่า ได้เลยค่ะ ไม่ต้องดูในหลักต่อไปแล้วนะคะ ถ้า ดูในหลักต่อไปมันอาจจะทำให้นักเรียน เสียเวลายิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นได้แล้วนะคะนำมาเขียนเรียงให้ถูกต้องนะคะเปิดไปอีกหนึ่งหน้าค่ะนักเรียน ในหน้าที่ 26 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อใหญ่นะคะ 3 ข้อใหญ่นักเรียนมาดูข้อแรกก่อน เติมเครื่องหมายเท่ากับ อันนี้ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เท่ากับ หรือไม่เท่ากับถ้าไม่เท่ากับจะมีเครื่องหมายนะคะ จะมีเส้นขีดลงมาทับก็คือไม่นะคะ ไม่เท่ากับ เท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ แสดงว่าต้องเลือกระหว่างเท่ากับหรือไม่เท่ากับลงในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ระหว่าง 146 กับ 146เท่ากับหรือไม่เท่ากับคะนักเรียน ข้อนี้ เท่ากับ ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่า มันคือจำนวน 146 เท่ากัน แต่เนื่องจากว่ามันต่างกัน เพราะว่าเขียนเป็นตัวเลขอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทยเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าจำนวนนะคะก็คือเท่ากับนะคะต่อไปข้อ 2 ค่ะ 563 กับ 492 แน่นอนค่ะ เท่ากับหรือไม่เท่ากับคะ ไม่เท่ากับใช่ไหมคะ ไม่เท่ากับนะคะ ไม่เท่ากับ แบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 653 605 600บวก50บวก3รวมกันเป็น 653 เท่ากันไหมคะ เท่ากับหรือเท่ากันนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับหรือเท่ากันลงไปนะคะ จากนั้นข้อ 4 ค่ะ 909 กับ 779 เท่ากันไหมคะ ดูที่หลัก หลักร้อยค่ะ นักเรียนไม่ต้องไปสนใจนะคะ ระหว่าง ตัวเลขไทยหรือตัวเลขอาราบิก นักเรียนดูที่จำนวนนะคะ เขาถามที่จำนวนนะคะ 909 759 มันไม่เท่า กันก็ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่ค่ะ เติมเครื่องหมาย มากกว่า ถ้าหันปากนะคะ หันปากไปทางนี้มากกว่าคุณครูใช้มอม้านะคะ หรือน้อยกว่า ถ้าหันปากไปทางนี้เป็นน้อยนะคะ หรือเท่ากับลงในช่องว่างนะคะ เปรียบเทียบกันค่ะ ข้อ 1 243 กับ 254 243 มันทำไมกว่าคะลูก มันทำไมกว่าคะ น้อยกว่า น้อยกว่าหันปากไปทางไหนคะ หันปากไปทางนี้ ถ้าเวลาอ่านเราจะอ่านจากจำนวนแรกนะลูก เราจะอ่านจากจำนวนแรกไปหาจำนวนที่2นะคะ ข้อนี้จึงอ่านว่า 243 น้อยกว่า 254 นะคะ เวลาอ่านจะอ่านจากจำนวนแรกไปหาจำนวนที่ 2 ต่อไปดูที่ข้อ 2 ค่ะ 400 บวก 0 บวก 3 กับ 401 ตรงนี้นักเรียนต้องหาผลบวกตรงนี้ให้ได้ก่อน 403 ใช่ไหมคะ 403 กับ 401 403 มันทำไมกว่าลูก มันมากกว่า มากกว่าหันปากไปทางไหนคะ หันปากไปทางขวามือใช่ไหมคะ เวลาอ่านจำนวน 403 มากกว่า 401 นะคะ อ่านแบบนี้ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูก นับหน่วยค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน 1,000 นะคะ อันเนี้ย อ่านว่า 1,000 1,000 กับ 999 1,000 มันทำไมกว่าคะ 1,000 ทำไมกว่าลูก 1,000 มากกว่า มากกว่าหันปากไปทางไหนคะ หันปากไปทางนี้ เวลาอ่านจำนวนก็อ่านว่า 1,000 มากกว่า 999 นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ 362 กับ เขียนในรูปกระจายนักเรียนต้องหาค่าให้ได้ก่อน 600 บวก 2 นะคะ 0 ไม่ต้องไปอ่าน 600 เป็น 602 602 602 362 กับ 602 362 มันทำไมกว่าคะ มันน้อยกว่า น้อยกว่าหันปากไปทางไหนลูก หันปากไปทางนี้นะคะ ทางซ้ายมือ เวลาอ่านอ่านว่า 362 น้อยกว่า 602 นะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ระหว่างจำนวน 487 กับ 784 นะคะ เปรียบเทียบกันให้ได้ก่อน ระหว่าง 400 กับ 700 400 มันทำไมกว่าลูก 400 มัน น้อยกว่า น้อยกว่าหันปากไปทางไหนคะ ทางซ้ายมือ เวลาอ่าน 487 น้อยกว่า 784 นะคะ ต่อไปค่ะ ระหว่างจำนวน 732 กับ 732 อันนี้ก็รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ 732 732 กับ 732 ทำไมคะ มันเท่ากัน นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะคะ อีกหนึ่งข้อค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแค่ข้อเดียว ข้อ 3 นะคะ เติมคำที่กำหนดให้ลงในช่องว่าง คำที่เขากำหนดให้คือน้อยกว่ากับ มากกว่านะคะ น้อยกว่ากับมากกว่าไม่ได้เขียนเป็นเครื่องหมายแล้วนะลูก แต่เขียนคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าลงไปในเส้นนะคะ ลงไปในเส้นที่เขากำหนดให้เลยนะคะ แต่เป็นการเปรียบเทียบจำนวนเหมือนกับข้อด้านบน แต่เพียงแต่เราไม่ได้ใส่เครื่องหมาย แต่เราจะเขียนเป็นคำลงไปเลยนะคะ ข้อ 1 ระหว่าง 234 กับ 243 นักเรียนเปรียบเทียบกันค่ะ 2 กับ 2 มีค่าเท่ากัน ยังแยกไม่ออกใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูในหลัก 10 ค่ะ 3 กับ 4 3 มันทำไมกว่าคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่าเพราะฉะนั้นจำนวน 234 น้อยกว่าจำนวน 243 นักเรียนก็นำคำว่าน้อยกว่า เขียนลงไป เขียนนอ อยน้อยน้อยไม่โท น้อย ก ว อากวากวาไม่เอกกว่านะคะ แบบนี้เวลาอ่านก็อ่านจากจำนวนแรกนะคะ 234 น้อยกว่า 243 นะคะ แบบนี้เป็นต้น เอาละค่ะ จากข้อ 2 ถึงข้อ 6 นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำด้วยตนเองนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ไม่ยากหรอกนะคะ เพียงแต่นักเรียนเปรียบเทียบกันแล้วก็นำคำว่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะคะ มาเขียน แต่นักเรียนต้องดูหลักดีๆนะคะ เปรียบเทียบ ให้เปรียบเทียบในหลักร้อยก่อน ถ้าหลักร้อยมีค่าเท่ากันนักเรียนก็ไปเปรียบเทียบในหลักสิบ ถ้าหลักสิบยังมีค่าเท่ากันนักเรียนก็ไปเปรียบเทียบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ต่อเลยนะคะ อีก 5 ข้อนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะสำหรับบทเรียนนี้เนาะ แล้วก็ก่อนจะ จากกันไปนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากนะคะ ให้นักเรียนทบทวนการท่องสูตรคูณ ตั้งแต่แม่ 2 ถึงแม่ 12 นะคะ ฝึกท่องเป็นประจำในทุกๆวันยิ่งดีเลยนะคะ คุณครูก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับช่วง เรียนออนไลน์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยตนเองนะคะ เพื่อเป็นการฝึกความเข้าใจนะคะ ของนักเรียนเองหลังจากที่ร่วม ทำมาพร้อมกับคุณครูแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็สำหรับบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการ เรียนการสอนนะคะ ไว้เพียงเท่านี้พบกันในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ